คะ
มาเลย
ถือไว้นะคะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะคุณย่า
มาตัด
คุณย่า
คุณย่า
<laughs>
มาตัดผักบุ้งของคุณย่าค่ะ
จ้าพี่จ๋าพี่จ๋าเป็นทำอะไรคะ พี่มา
เก็บผักค่ะ บอกพี่จ๋าเร็ว
เพราะว่าคืนนี้เราจะมีอะไรกัน
ปาร์ตี้หมูทะค่ะ
เย้ เย้ เราประหยัดตังค์ซื้อผักบุ้งหลายบาทมากเลยนะ
ใช่
ใช่
ผักบุ้งนี่คือแบบว่าอ่อนๆนะ คุณย่าบอกว่าไม่ทำแก่ค่ะ เพราะว่ามันจะไม่อร่อย วิตามินมันจะไม่เยอะ
อ่ะน้องปินเอาไปใส่ไว้ในตะกร้าแล้ว
ไม่ใส่ มาเร็วมาเร็วตามแม่มาค่ะ ปินช่วยแม่จับหน่อยสิ เอาวางอย่างนี้เอาวางอย่างนี้ โอเค
ต่อไป
ต่อมาค่ะ
พี่ปินไปก่อนเลยปินไปก่อนลูกปินไปกับแม่ไปโอเค น้องปินเขาอยากจะมาโชว์พี่นะครับผม
มาโชว์พี่จ๋าใช่ไหมคะ
เอาประมาณนึงนะไม่เอาพอกินหมด
ได้
<laughs>
เอาไปใส่ตะกร้า
พอแล้วเดี๋ยวเอาผักสลัดอีก
สองมือค่ะ
สองมือลูกสองกำสองมือใช้สองมือลูกกำสองมือครับเก่งมากครับ
อ๋อสลัดด้วยใช่ไหมแม่คิดว่าเอาแค่ผักบุ้ง
ปินนี่แบบว่า
น่ารัก
เขาเก่งเนาะคุณแม่เนาะ
ใช่ รู้จักช่วยงานแล้วนะคะ เก่งมากลูกป่ะ
ไม่รู้ลูกคนอื่นเขาเป็นยังไงชมลูกแต่ชมลูกตัวเอง
ต่อไป เราไม่เคยเลี้ยงลูกคนอื่น ไม่เคยเลี้ยงหลานด้วย
ตอนนี้น้องปินอายุ 1 ขวบเอ้ย1ขวบอีกแล้วเอาใหม่
ระวังต้น 2 ขวบ
2ขวบ1เดือนกับ15วันนะครับประมาณ13วัน นะครับเพราะเขากาดอะไรนะ <laughs> พูดผิดพูดถูกตลอด
วันนี้คุณพ่อเป็นอะไร
เพราะว่าเขาเกิดตอนมันกลางเดือนเนาะ
ใช่
ว้าวนี่นะครับผม
กล้ว ย บอกพี่จ๋าดูกล้วยหน่อยปีน โอ้
ปินทำ6ลูก
ผักปลอดสารทั้งนั้น
นะครับไม่มีแต่น้ำกับปุ๋ยคอก เอามาปะป้าถือไง
อ่ะปีนนะปีนนะปีนเป็นคนใส่ปีนคนใส่ตะกร้าลูก
ปินวาง ให้แม่ลูก โอเคพอแล้วแม่ นี่พอก่อน เอาไปเอาต้นอื่นด้วย
ปีนนะอ่ะ พอละ
เอาสีเขียวๆด้วย
เอาเขียวด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวป้าแม่ช่วยถือหน่อย
ได้ค่ะ สีเขียวอยู่ข้างหลังนะคะ
สีเขียวต้นหนึ่งเอาต้นหนึ่งพอละ
วันนี้เราจะกินหมูทะ คืนนี้เราจะกินหมูทะ ปิงขามาช่วยหน่อยสิ
พี่มาช่วยแม่หน่อยเร็วคนดีแล้ว
ช่วยหน่อยสิ
ที่เอาเขียวด้วยหนึ่งต้น
สวยเนาะ
หนึ่งต้นพอแล้วกัน
เห็นสวยๆแล้วอยากตัดดีเนี่ย
ว้าไม่ดึงลูกไม่ดึงค่ะ
ไม่ดึงค่ะไม่ดึงค่ะ
ไม่ดึงค่ะ
อันนั้นมันยังอ่อนอยู่ลูก
ฝากคุณแม่เอาวัชพืชออกให้หน่อย
ไม่ใช่
วัชพืชดึงให้หน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
เอาอยู่ข้างนอกเปล่าวางทิ้งไปเลย ลงพื้นไปเลย โอเคเนาะเก็บวัชพืชออกด้วยนะครับผม
พอแล้วเนาะ
พอแล้วครับเยอะแล้ว
จริงๆแม่อยากได้ผักบุ้งอีกอะพ่อ
เนอะเอา เยอะแล้วเชื่อปลาเถอะ
เหรอ
นี่ก็ประมาณ หมดนี่ถ้าเอาไปขายน่าจะได้สัก50 บาท
ได้
เป็นอย่างน้อยเนี่ยนะครับ ซึ่ง
ผักบุ้งน่าจะได้ประมาณ20
20 บาท
บาท
เราปลูกเองเนาะ เดี๋ยวพอเราแก่มาประมาณคุณปู่คุณย่าก็ต้องปลูกผักกินเหมือนกันทำไมเนาะ
ปลูกผักกิน
ออกกำลังกายเนาะ
หนึ่งออกกำลังกายสองแล้วก็ได้กินผักที่มันสะอาดแล้วก็ปลอดสาร
ใช่เนี่ย คุณย่าเขาจะปลูกเป็นไร่ๆไปนะครับไร่ๆคือแบบเป็นชุดๆไป ทำให้เรามีผักกินตลอดเห็นไหม
อะไรคะคุณหนูคะอะไร
เป็นตะกร้านะครับเป็นตะกร้าตะกร้าไปอย่างนี้นะ
อะไรคะ คุณหนูจะดึงแม่ไปแล้วค่ะ
นะหนูจะไปเอา
สวยพี่จ๋า
เอาพริกไหมแม่เอาพริกด้วยไหม
ไม่ได้ใช้อะค่ะ
แม่ใช้เหรอ นี่พริกกำลังงามนะครับ
ไป ดูกันไป
มาทุกทีก็ถ่ายคลิปทุกทีเนาะแล้วก็ได้มาเก็บผักทุกครั้งนี่คุณย่าเก็บใบตองมาให้ด้วย
เจ้าของสวนได้นั่งเรียบร้อยแล้ว ได้นั่งลงหลักปักฐานเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้แม่นั่งตรงนี้เหรอคะได้ค่ะ อู้ว้าว อู้ว้าว
ดีจังเลยได้มาแล้วก็สดชื่น ป้ารู้สึกดีใจมากที่ได้ซื้อที่แปลงนี้นะคุณแม่เนาะ
มันได้ซื้อสุขภาพให้ปู่กับย่าด้วยนะ
ใช่ใช่ซื้อสุขภาพปลูกกับย่าแล้วก็ ที่ก็มีราคาขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ ที่แปลงนี้ก็อยู่ในเมืองเนาะนะครับ อยู่ห่างจากบ้านเราไม่ไกลมาก แล้วก็สามารถมาทำ สวนทำอะไรได้เนาะนะครับ มะนาวเพียบเนาะเดี๋ยวหน้ามะนาวนะครับเราก็จะเก็บไปขายได้ แล้วต่อไปคุณพ่อคุณแม่ก็จะมีโปรแกรม ขายอะไรนะคุณแม่ ขนมปังปิ้งเนาะ
ขายขนมปังปิ้ง
ใช่แล้วเราก็จะเก็บผักที่สวนเนี่ยไปวางขายด้วยถุงละ10 บาท10 บาท10 บาท
ใช่
เพราะว่าเราไม่ได้ลงทุนไงเราก็ปลูกไว้แล้วถ้ามีอะไรเราก็เก็บไปขายได้นะครับ
ใช่
ต้นไม้เนี่ยที่ปลูกเพาะไว้เนี่ยก็อาจจะขายต้นละ10
ใช่
บาท20 บาทก็ได้นะครับ อนาคตเดี๋ยว ไปว่ากัน นี่คุณปู่คุณย่าชำไว้เต็มเลยเนาะ นะครับผม ทั้งสะเดาทั้งมะม่วงทั้ง มะนาวนะครับ โอเคเห็นไหม มันก็มีความสุขเนาะที่แบบว่า
ต้นอะโวคาโด
เย็นเย็นมาแล้วก็มาเก็บผัก
สูงมาก
นะครับที่อะโวคาโดที่เรากิน
นี่อะโวคาโดที่ปินกิน
ที่ให้น้องปิณกินนั่นแหละแล้วเราก็เอามาเพาะลงถุงแล้วก็เกิดขึ้นมานะครับ มันเป็นดีใจไหม
อาเปียว
เอาเปรี้ยวเอาเปรี้ยวยังไม่สุกเลยลูก เนาะ เอาเปรี้ยวสุกแล้วป้าให้กินเด้อ เอาเปรี้ยวของกินของปิณก็คือลูกหม่อนนะครับปิณชอบกินลูกหม่อนเนาะ ในคุณปู่คุณย่าก็ปลูกให้หลายต้นเลยนะครับแต่เขาเพิ่งปลูกเนาะก็ต้องใช้เวลาแป๊บหนึ่ง นะครับนี่ ต้นหม่อนเห็นไหม ปู่ย่าใส่ปุ๋ยแบบ เยอะมากแม่ <laughs> ปุ๋ยเต็มต้นเลย นะครับ จินจูฉ่ายก็มีนะใครอยากได้นะครับ เอาไปเพาะขยายพันธุ์ต่อได้นะครับผมงามๆเลยนะครับผม เนี่ยคุณย่าไหมไม่รู้ทำอะไรก็มาผักมาปลูกให้หลานเลย ไม่ได้กินก็ปลูกไปเฉย
<laughs> จริงจูฉายใช่ไหม
จินจูฉ่ายก็ปลูกไว้ปักไว้เฉยๆ นะครับ ปลูกให้งามๆเฉยๆหรอก เนาะ
ผักใครคะ ผักปลาปลา ผักของใครคะ
ใครเป็นคนปลูกคะลูก
ใครปลูกคะ อายายา
โอ้ยาย่า ยาย่าปลูกให้ใครคะ
ปลูกให้ใครคะ
ปลูกให้น้องอะไรคะ โอ้โหน้องปิณจะรีวิวผักค่ะ
อ่ะบอกพี่จ๋าซีมีผัก
วันนี้เรา มีผักอะไรบ้างคะลูกรีวิวให้ป้าฟังสิ
อันนี้สีอะไรคะบอกพี่จ๋าเร็ว กรีน แล้วอันนี้สีอะไรคะนี่สีอะไรคะ
สีอะไรคะลูก มันก้ำกึ่งพี่บินกำลังงงๆอยู่สีอะไรคะลูก
สีอะไรคะ มันจะเป็น red ก็ไม่ red มันจะเป็น purple ก็ไม่ purple ใช่ไหม
บาวก็ไม่บาว
เออบาวก็ไม่บาว
เอาบาวแล้วกันเป็นบราวแล้วกันเนาะ
เอาบาวแล้วกัน
เอาบาวแล้วกัน
แล้วอันนี้ล่ะคะนี่สีอะไรคะนี่สีอะไรคะ
มันสีก้ำกึ่ง
นี่สีอะไรนี่สีอะไร บาวที่ไหนดูดีๆนี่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 สีอะไรคะ นี่สีอะไรคะ
เขาเรียกว่าผักอะไรลูกบอกคุณแม่สิ
ผักบุ้ง
ผักบุ้ง
เอาไปพูดผักบุ้งเร็ว
ผักบุ้ง
ภาษาอังกฤษเรียกอะไรลูกรู้ไหม เชา
<laughs>
เรียกว่า morning glory อ่ะน้องไปพูดก่อนเร็ว
โอเค
morning เอาพูด morning เร็ว
<laughs> มันจะได้กินไหมเนี่ย
เอาไปเด็ดทิ้งทำไมไม่จะไปกินน่ะ
<laughs> ป้าปาจะได้กินไหมเนี่ย ร่มรื่นเนาะ
<laughs>
ดีจังเลยนะครับ
บอกพี่จ๋าเลยพี่จ๋า เอาบอกพี่เลยพี่ ผัก
โอเคเดี๋ยววันนี้น้องปิณก็จะขอตัวไปส่งของก่อนนะครับแล้วก็จะไปซื้อหมูกระทะที่ร้านมานี่มานะครับแล้วก็ไปเจอกันที่บ้านเหมือนเดิมแล้วก็จะไปกินหมูกระทะด้วยกันนะครับเย็นนี้เจอกันอีกหนึ่งคลิป ที่บ้านเล่า น้องปิณบ๊ายบายพี่ปีก่อน
มาพี่จ๋าก่อนค่ะ ปิณบ๊ายบายพี่จ๋าก่อน
บ๊ายบายพี่จ๋าก่อนเร็ว
โอ้ยทำผักปลาผัก
บ๊ายบายก่อน กำลังสนุกกับเล่นผักอยู่ปะ เราไปกันต่อนะครับวันนี้คลิปนี้ เก็บผักไปกันแล้วนะครับบ๊ายบายคุณแม่ปิดคลิปหน่อยบ๊ายบายกดกระดิ่งกด subscribe กิ้ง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 ด้วยค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
กิ้ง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 
<laughs> อะกิ้งกิ้งบอกพี่จ๋ากิ้งกิ้งก่อนเร็ว
น้องปิณกดกระดิ่งกิ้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 งก่อนเร็ว
กิ้ง กิ้งกิ้งเหมือนแม่ละกิ้งกิ้ง
กิ้ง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 
<laughs> กิ้ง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 